สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ปีพ.ศ. 2569 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เรามาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะ มีไพ่ที่ย้ำเตือน บอกให้คุณต้องเตรียมหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้นะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่สองไม้เท้าเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมัน กำลังจะเกิดขึ้น ที่มันอาจจะต้องส่งผลกระทบในเรื่องของความมั่นคงกับคุณนะในด้านการงานหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวความเป็นอยู่ของคุณนั่นก็คือพลังงานของไพ่10ถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ในอนาคตเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยคาดหวังเนาะ มันอาจจะถูกปฏิเสธ แล้วก็ อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อาจจะพบกับ ความผิดหวังนะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ตรวจสอบดูว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะเป็นไปในด้านไหนนะแต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย พอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Justice นะแล้วก็ไพ่สี่ดาบ เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า ใครบางคนเนี่ย อาจจะรอ คำตอบตรงนี้มานาน นะ รอคำตอบอย่างเช่นการที่คุณเนี่ย apply หรือว่าสมัคร การที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าสมัครเพื่อให้คุณเนี่ยได้อยู่ ถูกต้องตามกฎหมายนะ อันนี้อย่างหนึ่งสมัครเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล นะหรือว่าสมัครเงิน ช่วยเหลือจาก หน่วยงานสถาบันการเงินหรืออะไรก็ตามในสิ่งที่คุณเนี่ยมีปัญหา นะความขัดข้อง ในเรื่องของการเงินแต่ตอนนี้บางทีเนี่ย เราอาจจะถูกปฏิเสธ นะเพราะว่าเนี่ยไพ่ อัศวินถือเหรียญเนี่ยปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบไพ่คิงถือดาบเนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวเหมือนกัน สิ่งที่คุณรอคอยคาดหวังเนี่ยอาจจะถูกปฏิเสธนะอาจจะเจอสถานการณ์บังคับ ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเตรียมนะเตรียมหาทางออกหาทางหนีที่ไล่เอาไว้กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น อย่างบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีธุรกิจส่วนตัวเนาะ คุณอาจจะมีหนี้มีสินหมุนเงินไม่ทันหรืออะไรก็ตาม บางทีคุณอาจจะเจอหมายศาลนะ ที่จะแบบว่า เข้ามายึดทรัพย์สินคุณหรืออะไรแบบนี้ผู้จัดก็กลัวจะเป็นไปในลักษณะนี้เนาะ ก็ไม่อยากให้คุณอ่ะจิตตกนะแต่ว่าเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้มานั่งอยู่ตรงหน้าผู้จัดฉะนั้นผู้จัดก็จะถามไม่ได้ว่าโอเคตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องอะไรยังไงทีนี้ ไพ่The Justice เนี่ยมันเป็นตัวแทนของกฎหมายเป็นตัวแทนของการกระทำของเราเองการตัดสินใจของเราหรืออาจจะเป็นการตัดสินใจของใครก็ได้ในช่วงเวลาเนี้ยที่เป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor อย่างเงี้ยไพ่ King ถือดาบอย่างเงี้ยนะคนที่มีอำนาจ ในการตัดสินใจหรืออะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวผู้จัดก็จะพยายามอธิบายให้คุณ ได้เข้าใจอย่างละเอียดกันแล้วกัน เนี่ยอย่างบางทีเงี้ยเรามีกิจการอะไรบางอย่างที่บางทีเราอาจจะขออภัยเงินกู้จากสถาบันการเงินหรือขอผ่อนผันหรืออะไรก็ตาม เนี่ยอย่างบางคนเงี้ยอย่างที่อเมริกาเงี้ยดอกเบี้ยบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็แพงเนาะบางทีเขาก็ขอสมัครลดดอกเบี้ยหรือว่าผ่อนผันอะไร ประมาณเนี้ยเนาะแต่ทีนี้มันอาจจะไม่ได้รับ การสนับสนุนช่วยเหลือ ไม่ได้รับอนุมัติ นะทีนี้เป็นยังไงถ้าไม่ ได้รับอนุมัติเราก็ต้อง เหมือนถูกบังคับให้ขายทอดตลาดน่ะอย่างบ้านหรืออะไรก็ตามอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดยกตัวอย่างให้คุณได้มองเห็นภาพนะ แล้วอย่างบางคนเนี่ย อาจจะอยู่ในช่วงที่สมัครกรีนคาร์ดสมัครที่จะอยู่เป็นพลเมืองของที่นี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรก็ตาม แล้วกลายเป็นว่าช่วงนี้ไอ้ทรัมป์เนี่ยเขาก็แบบว่า strict มากขึ้นเข้มงวดมากขึ้นไอ้จุดเล็ก จุดน้อยไอ้สิ่งที่คุณผิดพลาดในอดีตหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย บางทีเขาก็จะเอามาเป็นเรื่องที่ว่าจะปฏิเสธไม่ให้คุณได้ ใบที่ว่าอยู่ถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรก็ตาม เนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดยกตัวอย่างให้คุณได้มองเห็นภาพนะอาจจะเป็น เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้เราดูดวงโดยรวมคุณต้องเปิดใจนะแล้วก็ อย่างบางคนเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของการ ตกงานนะอันนี้ต้องพูดก่อนเพราะว่าอะไร อย่างบางคนเนี่ยถ้าเป็นตัวแทนของเจ้าของเจ้านายสิ่งที่เขาพยายามประคับประคองมานานเนี่ยนะ ดูแล้วในเรื่องของการเงินของเขาเนี่ยมันย่ำอยู่กับที่อย่างเงี้ย โอ้ยอย่างในอเมริกานี่บริษัทหลายบริษัทปิดตัวลงเลย นะแล้วพอปิดตัวลงเป็นไงมันก็อาจจะกระทบกระเทือนในเรื่อง ความมั่นคงของเราความเป็นอยู่ของเราทั้งที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเลือกตัดสินใจนะ แต่เป็นการตัดสินใจของเจ้าของเจ้านายที่เขาไปต่อไม่ได้ บางทีเขาอาจจะโดน ฟ้องล้มละลาย file bankruptcy หรืออะไรต่างๆอันเนี้ยมันก็เลยส่งผลกระทบให้กับเราฉะนั้นก็ขอให้คุณเตรียมใจแล้วกันนะว่ามันไม่ได้มีข่าวดีอะไรสำหรับคุณเลย กรณีสำหรับคนที่มีปัญหานะแล้วคุณรู้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่า เนี่ยไพ่สี่ดาบอย่างเงี้ยเป็นสถานการณ์ที่คุณรอ นะรอบางทีเนี่ยคุณมีเรื่อง ทางกฎหมายกับใครบางคน บางทีคุณก็รอว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงเอาบางทีเนี่ยพอบทสรุปเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญ นะแล้วก็ไพ่10ถ้วยที่มันไพ่กลับหัวหมายความว่า ผลตัดสินที่ออกมาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เข้าข้างคุณ นะหรือว่ามัน เป็นสิ่งที่แบบว่า อะไรอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเนาะ บางทีอาจถูกยกฟ้องหรืออะไรต่ออะไรอันนี้ผู้จัดก็ ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกในนี้ในไพ่แต่ว่าสิ่งที่ผู้จัดเรียนมานะมันก็เป็นในลักษณะเนี้ยว่า คุณ อาจจะต้องแบบว่าเจอสถานการณ์บังคับอะไรบางอย่าง ที่จะต้องพบกับความเสียใจเนาะเป็นไพ่สามดาบอย่างเงี้ยนะ สิ่งที่คุณ พยายามมองข้ามหรือว่าพยายามแบบว่าไม่ใส่ใจพยายามมองในด้านบวกหรืออะไรก็ตามนะตอนนี้อย่ามองข้ามนะมันจะมีบางสิ่งเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณจะต้องเตรียมตัวแล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่หน้าไพ่เตือนคุณ ในเรื่องการเงินผลประโยชน์อะไรก็ตาม แล้วก็ บางคนเนี่ย มันอาจจะเป็นในเรื่องของเงินทอง นะเรื่องที่คุณกับ คู่กรณีหรืออะไรอย่างเงี้ยตกลงกันนะในเรื่องเงินทองผลประโยชน์สิ่งที่เขาติดค้างคุณอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องแบบว่า ล่าช้านะถูกดึงเรื่องทำให้ไม่ตรงเวลาอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็บางทีเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณกับเขานะหมดความอดทนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะ ยกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรร่วมกัน แล้วบางทีอาจจะมีใครบางคนเนี่ย ที่แบบว่า ไม่ซื่อไม่ตรงต่อเวลาอะไรประมาณนี้เนาะบางทีรับปากคุณว่าจะใช้ก็ไม่ได้ใช้หรือบางคนก็ อาจจะติดค่าเช่าหรืออะไรพวกนี้เนาะแล้วทีนี้ พอ ถ้าเราไปติดค่าเช่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคน เขาก็ต้องแบบว่าไม่ไหวแล้วนะมันจะต้องมีคดีความแล้วมันจะต้องมีหมายศาลแล้วอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันก็เป็นไปในลักษณะเนี้ยเพราะว่าเป็นไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Justice เหมือนกับว่าใครบางคนรอกันมานานให้โอกาสกันมานานแล้วถ้าเกิดว่า ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ตรงเวลาไม่ทำตามที่พูดหรืออะไรเงี้ยเอาละ คดีความเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ ให้ต้องระวัง แล้วก็อย่างที่บอกเนาะบางทีสิ่งที่เราทำ ไปเนี่ยนะไม่ว่าจะดีหรือร้ายตอนเนี้ยมันจะส่งผลให้เราในช่วงเวลาเนี้ยเพราะว่ามันเป็นไพ่คาม่าเป็นไพ่ The Justice ที่ <coughs> เป็นแบบว่า เป็นไพ่เมนหลักเลยนะไพ่ใบแรกคือไพ่ The World ไพ่ประกบหน้าเนี่ยก็คือไพ่ The Justice เป็นไพ่เกี่ยวกับกฎหมายการตัดสินใจ นะสถานการณ์บังคับ สิ่งที่คุณจะต้องทบทวนยับยั้งชั่งใจ กับการกระทำของตัวเราเองหรือแนวโน้ม ความสัมพันธ์ ที่บางทีเราปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรมหรืออะไรก็ตาม เนี่ยบางทีมันอาจจะเดิน มาถึงจุดจบแล้วเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าอันเนี้ยมันคือความหมายที่ใครบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทนตรงนี้มานาน ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรมไม่ให้เกียรติเป็นประเภทควบคุมลำเลิกบุญคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคาดหวังให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายทนกับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลา นะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของคนรักคู่ครอง <coughs> หรืออาจจะเป็นฐานะ คนที่แบบว่า เป็นเจ้าของเจ้านายที่คุณคิดว่าคุณเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าหรืออะไรก็ตาม อันเนี้ย มันอาจจะเป็นสถานการณ์บังคับที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติกับลูกจ้างไม่ดีนะเขาก็ไม่ทนแล้วบางทีเขาก็อาจจะฟ้องคุณ หรือ ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติกับคนรักคู่ครองอย่างไม่ถูกต้อง นะแบบว่าไม่ให้เกียรติกันแล้วก็ สิ่งที่คุณรับปากสัญญาอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่าไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่ไม่ทำตามที่พูด ต่อให้ให้โอกาสกันแล้วอะไรก็แล้วขอโอกาสกันเสร็จแล้วทุกอย่างก็วนลูปกลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่ะทีเนี้ยใครบางคนก็อาจจะตัดสินใจแล้ว ว่าฉันควรที่จะอยู่หรือไปเพราะว่าฉันให้โอกาสกับคนคนนี้มานานแล้วอะไรประมาณเนี้ย นะถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้เกียรติกันท้าทายกันล้อเล่นในความจริงใจของกันและกัน ใครที่เขาอยู่ตรงนี้มานานด้วยความอดทนแต่ว่าคุณก็มองเห็นเขาเป็นเหยื่อปฏิบัติกับเขาเหมือนคนจนตอก ทีนี้แหละคุณก็จะได้รับผลของการกระทำของตัวคุณเองนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนในความสัมพันธ์นี้นะ ก็ดูแล้วกันว่าในอนาคตอ่ะ คุณต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะไปต่อหรือว่าจบลง ด้วยเรื่องของทางกฎหมายนะผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ